สองสองตัวยังไปไม่รู้เลยอ่ะไม่รู้
หลีกไปไม่พ้น คนอาทรหัวใจ จากคนเกิดแล้วตายไป ชดใช้เวรกรรมจากจอ
ผ่านนะครับ ครับเพื่อวางพวงมาลัยดอกไม้สดเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็ลำดับต่อไปนะครับ โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงนะครับ โดยนายวิสุทธิ์ ต่อไปครับโรงเรียน นิคม ไปครับโรงเรียนอนุบาลยะลาครับ
ยังมุนิวรวจนัง สวนียวจนังสาทโวเมสุนันตุ อายาจนกาโลอายัมภทันตา บรรพตยอดคีรี ทั้งที่มีในคูหาเหวทานละหานหวย และสถิตอยู่ในเวหานภากาศ พิมานมาศมนทิลา อีกทั้งเหล่าเทวาในเกาะแก่งแหล่งลัทธคามนิคม ในชมลมแดนพฤกษาพนาเวศ ไม่ว่าจะเป็น
เป็นอิสรภาพ ทรงรวบรวมแผ่นดินไทย ให้กลับมาเป็นปึกแผ่นอีกครั้งหนึ่ง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงครองศรีราชสมบัติด้วยทศพิธราชธรรม ทรงอุทิศพระวรกายตรากตรำกระทำศึกสงคราม เพื่อชาติบ้านเมืองมาโดยตลอด ด้วยพระบารมีของพระองค์อาณาเขตของชาติไทย ได้แผ่ขยายออกไปกว้างใหญ่ไพศาลทั้งหลายสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม จึงได้พร้อมใจเรา ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และผู้ร่วมพิธีทุกคนให้ปลอดภัย จากพยันตรายทั้งปวงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน อีกทั้งคุ้มครองผืนแผ่นดินไทยให้มีความร่มเย็นเป็นสุขตลอดไป บัดนี้ข้าพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสกราบบังคมทูลอัญเชิญทิพยวิญญาณของพระองค์แม้ทรงสถิตอยู่ณทิพยวิมานสถานชั้นใด ขอทรงโปรดเสด็จมารับเครื่องราชสักการะอันพิเศษณมงคลเขตนี้ด้วยเถิด สิทธิจังสิทธิกัมมัง สิทธิการิยะตถาคโตสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิกัมมังประสิทธิโนสัพพะสิทธิภวันตุโน
สวง สมเด็จพระเจ้าตากสินในวันนี้นะครับในปีต่อไป